I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Falling.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำ อาหารนะคะทุกคน แฟนก็มา ทำผัดกะเพราหมูนะคะทุกคนจ๋า ผัดกะเพราหมูแต่ป้านุช ได้เตรียมผงผัดกะเพรานะคะทุกคน แล้วก็ใช้พริกแกงนิดหน่อยนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ แต่ไม่ใส่รวมกันนะคะ ของแฟน เขาจะผัดหมูครึ่งหนึ่งใส่รวมกับถั่วนะคะทุกคน แต่หมูป้านุชจะผัดหมูอย่างเดียวนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวดูรายการต่อไปว่าจะอร่อยไหม ฝีมือของแฟนนะคะ โอ้ยฉุนมาก ผัดกะเพราหมูนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่หน่อไม้อัดลงไปด้วยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นของแฟนเนาะ หมูใส่กับถั่วนะคะทุกคนก็ทำเสร็จแล้วเนาะ เขาจะกินไม่เหมือนป้านุชนะคะทุกคน คนละอย่างค่ะ แต่เขาจะทำให้นะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ใส่ผงนะคะทุกคน ใส่ผงผัดกะเพราเนาะ รีบใส่หน่อยนะคะทุกคนจ๋าจะไม่ใส่ชูรสนะคะ เพราะแฟนเขาจะไม่ใส่ชูรสเนาะ ถ้าป้านุชทำป้านุชจะใส่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคน หน้าตาเขาก็จะออกมาอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ก็ใส่พริกไปอีก2เม็ดนะคะทุกคน 2เม็ดนี้ก็เผ็ดนะคะทุกคนจ๋า ทุกคนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ผัดหมูใส่หน่อไม้สด แล้วก็ ใส่พริกนะคะทุกคน พริกเผ็ดนะคะทุกคน นี่แฟนก็ทำเนาะ ป้านุชไม่ได้ทำ เขาทำเป็นนะคะทุกคน ก็ทำอาหารไทยเก่งนะคะ เดี๋ยวเร่งไฟให้เขาหน่อย นี่ หน้าตาก็อร่อยนะคะ ของแฟนเขาก็จะประมาณนู้นเนาะ อันนี้ก็ของป้านุชก็จะประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ของแฟนยังไม่ได้เตรียมเนาะ เพราะว่าเขาจะทานอันนี้แบบเดียวเนาะ ถั่วนะคะทุกคนก็จะเป็นถั่ว เนาะ เหมือนถั่วบ้านเราอะทุกคน ก็จะมาผัดใส่หมู ป้านุชก็ไม่ทานกับเขาเนาะเขาทานคนเดียวนะคะ ป้านุชก็จะทานอาหารของป้านุชแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผักเสี้ยนดองสลัดนะคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อาหารวันนี้ เมนูอะไรดีเนี่ย ผัดหมูใส่หน่อไม้ อัดเนาะ ผัดเผ็ดหมูก็แล้วกัน <laughs> ผัดเผ็ดหมูใส่หน่อไม้อัดนะคะทุกคน มาทานด้วยกันจ้า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.